สำหรับผู้หญิงท่านใดหรือผู้ชายท่านใดนะครับผมเหมาะมากนะครับสำหรับรถที่ราคาผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเป็นต่อวิสารออโต้คาร์นะครับผมสาขากาญจนาภิเษกนะครับ วันนี้เป็นต่อจะมาแนะนำรถ Honda Jazz นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Jazz Hybrid นะครับผมไฟหน้าบ่งบอกถึงเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับผมจะเป็นโคมไฟเป็นปกตินะครับแต่จะมีสีฟ้าเข้ามานะครับผม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระจังหน้า นะครับเพิ่มความโดดเด่นของแจ๊สรุ่นนี้เลยครับผมกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันเลย นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม นะครับผมรถเดิมสภาพเดิมนะครับผมดูนี่ครับ หัวน็อตได้เดิมๆเลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมด้านหน้าเดิม นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ตรงนี้ลูกเล่น จุดเด่นนะครับของแจ๊สรุ่นนี้นะครับผมเดิมทีจะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบห้า นะครับแต่สำหรับคันนี้ของเต็นท์รถวิสารออโต้คาร์นะครับเราเพิ่มแม็กให้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับยางเยิงดอกหนาตึบเลยนะครับผม โลโก้ด้านข้างก็จะเป็นไฮบริดนะครับผม เดี๋ยวเป็นต่อพามาดูด้านหลังส่วนด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายนะครับผมระบบ แอล อี ดี นะครับผมไฟท้าย แอล อี ดี โลโก้ไฮบริด นะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้เรามีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเพิ่มด้วยล้อ ปลายท่อ นะครับ เจ เอส Super Wheel นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน นะครับ ด้านท้ายเก็บสัมภาระได้นะครับผม นี่ครับเบาะหลังพับได้ นั้นทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย อ่ะเราเข้ามาดูภายในกันนะครับผม ซึ่งภายในตัวนี้นะครับของ Jazz Hybrid นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ พวงมาลัยนะครับผมจะมี Multi-Function นะครับผมซึ่งฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นสามารถปรับโหมดได้ซึ่งโหมดเนี่ยเราจะดูที่หน้า front หน้าหน้าจอเรือนไมล์เลยนะครับผม ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปรับโหมดวิทยุนะครับเพิ่มเสียงปรับเสียงนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Air Auto นะครับผมเราดูจากตรงนี้เลยนะครับปรับ Air Auto แล้วก็ส่วนวิทยุเนี่ยจะเป็นแบบ Built-in สามารถ CD MP3 เชื่อมต่อได้หมดแต่ บลูทูธยังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ AUX เชื่อมต่อได้แล้วนะครับผม แล้วส่วนตัวนี้จะมี Airbag คู่หน้านะครับผม นะครับ มี Airbag คู่หน้ามาให้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผม นะครับ นั่งสบายเลยครับผม เบาะนี่กระชับมากเลยครับผม ด้านปีกเปิกเนี่ยครับผม กระชับมากเลย ส่วนอัตราการกินน้ำมันนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ Jazz Hybrid นะครับผม โอเค เรามาที่ด้านหลังแล้วนะครับผม ด้านหลังนะครับสำหรับรถ Jazz Hybrid คันนี้นะครับ ซึ่งเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ พับนอนได้เลยนะครับ ลองดูได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อไปแล้วสำหรับต้องการไปขายของนะครับ เราสามารถวางของได้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะมีคนนั่งเยอะเราสามารถวางของได้เลยนะครับ ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับ Jazz Hybrid คันนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับผม เนี่ยครับ แล้วเบาะนี่คือนั่งสบายเลยยอมรับเลยนะครับผมทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับ นุ่มมากแล้วก็กำชับเบาะได้ดีมากเลยครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมเป็นต่อขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Jazz Hybrid นะครับของเต็นท์รถวิสารออโต้คาร์นะครับสำหรับผู้หญิงท่านใดหรือผู้ชายท่านใดนะครับผมเหมาะมากนะครับสำหรับรถที่ราคาผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผมถ้าสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เพจวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนานะครับผมยังไงสุดท้ายนี้เป็นต่อขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดถูกใจ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากติดตามเพจวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาของเราด้วยนะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ